กินเปล่ากินหอยนางรมเปล่าจะหมดแล้วนะ กินไหม
เฮ้ยกินดิหอยนางรมกินดิอย่า ไหนอะ รักมากเลยใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่รักไม่เก็บไว้ให้เลยเนี่ย
โอ้ ต้องแบ่งครึ่งกันไหมเนี่ย แบ่งครึ่งกันอีกไหม โอ้
กินหรือไม่กิน
โอ้ โอ้ แล้ว เห็น เต็มนะที่แรกอ่ะ โอ้
ไม่กินนะ
<laughs>